เชื่อว่าหลายๆคนครับต้องมีความสงสัยเหมือนผมอย่างแน่นอนนะครับว่าทำไมเต้าของ Dewalt เนี่ยเขาทำมาสองสีนะสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรครับในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยนะครับโดยสองสีนี้จะต่างกันที่ค่า permanent scale หรือว่าเรียกง่ายๆคือค่าความติดทนของตัวผงชอล์กของเขานั่นแหละครับอย่างตัวสีแดงเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ที่เลขสามนะยิ่งตัวเลขมากความติดทนก็ยิ่งมากนะครับถ้าเป็นตัวชอล์กสีน้ำเงินครับจะมีตัวเลขอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับดังนั้นสีน้ำเงินเนี่ยจะมีความติดทนที่น้อยกว่าแล้วถ้าเป็นหน้างานที่เราไม่ต้องการให้มันยึดติดทนมากนะครับหาระดับหาแนวชั่วคราวอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราต้องการลบออกเนี่ยให้ใช้เป็นสีน้ำเงินแต่ว่าถ้าเป็นงานที่เราต้องการให้ระดับหรือว่าแนวมันอยู่ยาวเลยอยู่ตลอดเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นสีแดงนะครับจากวิดีโอครับจะเห็นว่าผมใช้ผ้าถูแรงๆเหมือนกันเลยตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะลบออกได้ง่ายกว่าตัวสีแดงครับดังนั้นเราก็สามารถเลือกใช้งานให้เหมาะสมกับตามหน้างานของเราได้นะครับเตารุ่นนี้นะครับออกแบบระบบการใช้งานมาให้แบบครบฟังก์ชันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องที่มียางหุ้มมาจับถนัดมืออย่างมากเลยนะครับมีที่คล้องตะขอเกี่ยวมาให้ด้วยนะครับสามารถที่จะดึงสายโดยการกดที่ตัวก้านหมุนของเขานะครับมันก็จะไม่หมุนตามมีตำแหน่งของการล็อกสายมาให้สายเนี่ยยาวถึงสามสิบเมตรเลยนะครับอัตราการทดนะครับเตาเนี่ยก็อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งทำให้เก็บสายเนี่ยได้รวดเร็วอย่างมากเลยนะครับการใช้งานก็ง่ายเปิดฝาใส่ตัวผงชอล์กก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยท่านใดกำลังมองหาเตาไว้ใช้งานนะครับของ Dewalt รุ่นนี้น่าใช้งานอย่างมากครับ